แม่ตั๊กเล่าเรื่องอ้นอยู่ที่บ้านเช่าหลังเล็ก เดือนละ 2,000 บาท เขาทำงานที่ห้างสรรพสินค้า เป็นพนักงานร้านขายกระเบื้อง เขาทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจ แม้ว่าเงินเดือนจะไม่ได้มากมายอะไรก็ตาม ชายหนุ่มรับซองเงินเดือนมา ถอนหายใจกับเงินเดือนเพียงไม่กี่พัน จ่ายค่าเช่าบ้านไปก็แทบจะหมดหน้าตักแล้ว ชายหนุ่มเอาเงินออกมานับ นับแล้วนับอีกมันก็ยังมีอยู่จำนวนเท่าเดิม เขาอยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าทำยังไง ชีวิตมันถึงจะดีขึ้นมาได้ เขาทดลองเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่เดือนละ2 ใบ หวังว่าจะถูก แต่ก็ถูกรางวัลมากสุดก็แค่เลขท้าย2 ตัว ทำยังไงถึงจะรวยโว้ย ชายหนุ่มถามตัวเอง หากนับเงินที่ซื้อลอตเตอรี่ปีหนึ่งกับเงินที่ถูกหวย เขาว่าเขาก็ยังขาดทุนไปมากกว่าครึ่ง วันนี้เป็นวันเงินเดือนออกแท้ๆ แต่เขากลับยังต้องซื้อปลากระป๋องและไข่มากิน เพราะต้องประหยัดเงินให้อยู่ได้ครบเดือน เมื่อไหร่จะได้ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องประหยัดวะไอ้อ้นเอ้ย ชายหนุ่มหลับไปด้วยความเหนื่อย ตื่นมาตอนเช้า หวังว่าจะมาทำความสะอาดบ้าน เพราะวันนี้วันหยุด กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งมาด้อมๆมองๆหน้าประตูรั้ว มาหาใครอ่ะ มาหาเจ้าของบ้านจ้ะ ผมนี่แหละเจ้าของบ้านเช่า ถ้าเจ้าของบ้านตัวจริงแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหน สิ้นเดือนเขาถึงจะมาเก็บเงิน มาหาพี่นั่นแหละจ้ะ คนที่มาเช่าบ้านนี่แหละ มีอะไรอ่ะ หนูมีความสำเร็จมาเสนอ หญิงสาวหน้าสวยบอกกับเขา ท่าทางดูไม่เหมือนมิจฉาชีพ และเสียงออดอ้อนนั่นทำให้เขาไม่คิดว่าเธอจะมาหลอกลวงอะไร พี่จ๋า เปิดประตูรั้วให้ก่อนสิ มาคุยกันแบบเนี้ยแดดร้อนนะ จะมาขายอะไรอ่ะ บอกมาก่อนสิ ฉันไม่มีเงินซื้อหรอกนะ ลำพังฉันเองก็ยังต้องกินปลากระป๋องมาม่าอยู่เลย ไม่ได้มาขายอะไรจ้ะ บอกแล้วไงเอาความสำเร็จมาให้ เปิดนะจ๊ะพี่ เปิดประตูเถอะ ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก ก็ได้ ชายหนุ่มตัดสินใจเปิดประตูให้ เพราะไม่เห็นว่ามีใครตามเธอมา หากมีอะไรผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้สู้เขาไม่ได้แน่นอน พี่มาดูตารางนี้สิ ตารางอะไร ก็ตารางขั้นบันไดของนักธุรกิจ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่ให้ดีขึ้นในพริบตาไงล่ะ เปลี่ยนชีวิต ตารางเนี่ยนะ ใช่ หนูกับทางแม่ทีมอ่ะ สุ่มบ้านเลขที่ แล้วก็มาเจอบ้านพี่นี่แหละ บ้านพี่เป็นบ้านที่โชคดีที่สุดแล้วรู้ไหม เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนยังไงวะ พี่ว่างไหม ไปประชุมกับหนูหน่อยสิ เฮ้ย เราเพิ่งรู้จักกัน มาชวนประชุมอะไร ไม่ไปหรอก นะพี่หนูไม่หลอกพี่ไปขายหรอกนะ เชื่อหนูเถอะว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตพี่ไปตลอดกาล วันนี้ต้องทำความสะอาดบ้านไปไหนไม่ได้หรอก นานๆจะหยุดสักทีนึงบ้านรกยังกำลังหนู งั้นหนูช่วยพี่เก็บนะพี่จะได้ว่างไปกับหนู ตื้อจนน่ากลัวนะเราอ่ะ หนูอยากให้พี่ประสบความสำเร็จบอกแล้วไงว่าพวกเราอ่ะสุ่มมาเจอบ้านเล็กที่พี่ พี่เป็นคนที่มีโชคเป็นคนที่มีบุญแล้วเราก็อยากช่วยให้ถึงที่สุด งั้นก็มาช่วยซักผ้าขัดพื้นดิ ทำได้หรือเปล่า ได้เลยแค่นี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะหนูชื่อแพมนะพี่ พี่ชื่ออ้น หนูช่วยพี่ซักผ้านะพี่อ้น ก็ได้ เอาสิ กำลังหาคนช่วยอยู่พอดีเลย ชายหนุ่มกอดอกมองหญิงสาวช่วยทำงานบ้านซักผ้าถูบ้านกวาดใบไม้รอบบ้านจนสะอาดเลี่ยม เขาจึงจำใจต้องออกไปประชุมกับเธอหญิงสาวเรียกแท็กซี่เขาจึงย้อนถาม ไหนว่าจะพาไปพบกับความสำเร็จตัวเองยังนั่งแท็กซี่อยู่เลย แหมก็หนูยังไม่สำเร็จไงพี่ หนูก็จะสำเร็จไปพร้อมๆกับพี่นั่นแหละกำลังหาเพื่อนร่วมทีมอยู่ สายตามุ่งมั่นของแพมทำให้ชายหนุ่มยอมเสี่ยงไปกับเธอ ที่ที่ให้ไปเป็นห้องประชุม ต้องลงทะเบียนและเสียเงินลงทุน เสียเงินด้วยเหรอ300เองพี่จะจ่ายไปเถอะค่าคลอส ชายหนุ่มยอมจ่ายไปเพราะอยากรู้พอไปนั่งประชุมก็มีคนมาพูดถึงแผนธุรกิจพูดถึงลูกทีมการซื้อตำแหน่งเป็นขั้นบันได ถ้าคุณเปิดบิล 5,000 บาทจะได้ระดับบอล ถ้าเปิด 20,000 บาทจะได้ระดับ silver ถ้าเปิด 100,000 บาทจะได้ระดับ gold เลยล่ะ พี่ไม่สมัครหน่อยละจ๊ะดูสิ บรรดาบอสเขาพูดกันน่ะน่าสนใจนะพี่ เจ้าเงินมาจากไหนเงินเดือนยังไม่ถึงหมื่นเลย ก็ 5,000 ไงพี่เปิดบิล 5,000 ก่อนระดับเริ่มต้น เปิดบิลไป 5,000 แล้วทั้งเดือนจะเอาอะไรกิน ชายหนุ่มส่ายหน้าปฏิเสธแต่ก็มีทีมงานมาพูดกรอกหูโน้มน้าวใจอ้างความสำเร็จของรุ่นพี่ที่ผ่านมาแล้วจนสุดท้ายเขาก็ยอมสมัคร 5,000 บาททำให้แพมดีใจมากถึงขั้นกระโดดหอมแก้มเขาแรงๆ ขอบคุณมากนะพี่ ถ้าไม่ได้พี่อ่ะแพมก็ไม่รู้จะหาลูกทีมมาจากไหน ดีใจอะไรขนาดนั้นน่ะ ก็พี่เป็นลูกทีมต่อจากหนูนี่นาการที่พี่มาสมัครหนูก็ได้เงิน แล้วพี่จะได้เงินคืนเมื่อไหร่ พี่ก็หาคนมาสมัครเพิ่มสิยิ่งมาสมัครเพิ่มเยอะพี่ก็ได้เงินเยอะคืนทุนเร็วเท่านั้นนะพี่ต่อไปก็คือกำไรกำไรทั้งนั้นแหละ งานสบายๆแบบนี้เลยเหรอ แค่หาคนมาสมัครก็ได้เงินแล้วเนี่ยนะ ใช่แล้วจ้ะพี่ แล้วเราก็จะมีแต่รวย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 ทั้งนั้นเลยจ้ะ พอได้สมัครแล้วโอนก็พยายามหาคนมาสมัครต่อเขา แต่จากที่คิดว่าง่ายๆ ก็ไม่มีใครมาสมัครกับเขาสักคนเดียว ไก่ พี่มีความสำเร็จมานำเสนอ ขายตรงเหรอพี่ไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่ขายตรง แต่เป็นการสร้างเครือข่ายที่จะทำให้เรามั่นคงในชีวิต แล้วขายอะไรอ่ะ มีสินค้าอะไรบ้าง ไม่มีอ่ะ ไม่มีสินค้าให้ขาย แล้วมันจะได้เงินจากไหนล่ะพี่ ก็ได้จากการที่คนมาสมัครไง พอมีคนมาสมัครกับเรา เราก็ได้เงิน งั้นพี่ตอบไก่ให้ได้ว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีคนมาสมัคร เราก็จะไม่ได้อะไรใช่ไหม ก็น่าจะใช่ แล้วรายได้ขององค์กรมาจากไหนถ้าไม่มีสินค้า ชายหนุ่มตอบคำถามอะไรไก่ไม่ได้เลย ไก่จึงมองเขาอย่างสงสาร พี่หลงกลแล้วล่ะ ไม่หรอก คนประสบความสำเร็จก็มีตั้งเยอะ ไก่ไม่สมัคร เดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาสมัครต่อเอง ชายหนุ่มยังคงเชื่อมั่น ไก่ไม่ยอมสมัคร คนอื่นๆก็ไม่สมัครเช่นกัน ชายหนุ่มจึงเอาเรื่องนี้มาปรับทุกข์กับแพม แพม มันไม่มีใครมาสมัครกับพี่เลยอะทุนที่ลงไป 5,000 บาท พี่ยังไม่ได้คืนมาสักบาทเลย ใจเย็นๆก่อนสิพี่ งานนี้มันเป็นงานที่ต้องทำแบบใจเย็นๆ แต่ว่าแค่อ้าปากคนก็หนีแล้วนะ พี่ไม่รู้จะหาใครมาสมัครต่อเรา งั้นพี่ก็ไปประชุมกับแพมอีก ถ้าไปคราวนี้เราจะต้องได้ไอเดียอะไรดีๆมาแน่ๆเลยพี่ หญิงสาวเอ่ยชวน ชายหนุ่มก็ตัดสินใจไปกับแพมทันที หญิงสาวพาเขาไปประชุม คราวนี้การประชุมมีแต่คนที่ประสบความสำเร็จมาพูด มีคนได้เงิน มากมายจากงานนี้ คนพิการก็ยังทำได้ ทำให้ชายหนุ่มเกิดแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้ง มีแพมคอยพูดคุยข้างๆ ชายหนุ่มจึงต้องไปหยิบยืมเงินเพื่อนร่วมงานมาคนละเล็กละน้อย แล้วเอาไปเปิดบิลเพื่อขึ้นตำแหน่ง รอบนี้เขาพารุ่นน้องที่ทำงานมาด้วย และได้รุ่นน้องคนนั้นเป็นลูกข่ายทำให้เขาได้เงินกลับคืนมา 1,000 บาท เห็นไหมพี่ แค่มีคนสมัคร พี่ก็ได้เงินกลับคืนมา 1,000 บาทแล้ว พี่ลงทุนไปทั้งหมด 50,000 หามาอีก 14 คนสิพี่ ชายหนุ่มเกิดแรงบันดาลใจ แม้ได้เงินกลับมาแค่1,000 เดียว แต่ก็เกิดแรงฮึดมากมาย และทุกวันแพมก็จะมาหาเขา มาช่วยพูด มาช่วยขาย ช่วยหาเครือข่าย จนเขาเผลอไผลหวั่นไหวไปกับเธอ เธอช่วยเขาขายของ หารายได้มาเพิ่มอีก 3,000 บาท เขาจึงซื้อไวน์ซื้อของกินมาเลี้ยงฉลอง เธอกับเขาดื่มด้วยกัน และเขากับเธอก็ได้มีอะไรเกินเลยกัน ยิ่งทำให้เขาเชื่อแพมมากขึ้น ไม่ว่าเธอจะชักจูงไปทางไหน เขาก็เชื่อเธอทั้งนั้น ชายหนุ่มกลับบ้านนอกไปขอโฉนดที่ดินจากพ่อเพื่อไปจำนอง แต่นี่มันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของครอบครัวเรานะเว้ยไอ้อ้น ผมสัญญานะพ่อ ไม่เกินปีนี้ผมจะไถมาคืน งานอะไรวะมันถึงจะได้เงินเร็วขนาดนั้น งานเครือข่ายนะพ่อ พูดไปพ่อก็ไม่เข้าใจหรอก เออ ถ้ามั่นใจว่ายังไงก็ได้คืน เอ็งก็เอาโฉนดไปเถอะ มั่นใจสิพ่อ งานนี้พ่อเตรียมตัวรวยได้เลย แล้วชายหนุ่มก็เอาเงินจากการเอาที่ดินไปจำนองมาหลายแสนบาท มาทุ่มให้กับทีมของแพม จนเขาขึ้นไปที่ตำแหน่งที่สูงกว่าเธอ เยี่ยมมากเลยค่ะที่รัก ตอนนี้พี่ตำแหน่งสูงกว่าแพมอีกนะ พี่หวังเต็มที่เลยนะกับงานนี้ หวังว่ามันจะทำให้เราลืมตาอ้าปากได้ สำเร็จแน่นอนอยู่แล้วจ้ะ เชื่อแพมเถอะ พี่อยู่ตำแหน่งนี้ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วใช่ไหม ปล่อยให้เครือข่ายของเรามันทำงานเองใช่หรือเปล่า มันก็ใช่ แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็ไม่เติบโต พี่จะต้องไปโน้มน้าวหาคนมาเพิ่มอีก งั้นเหรอ หลังจากที่ทุ่มเงินก้อนสุดท้ายไปหมด แพมก็ไม่ค่อยมาที่บ้านของเขาอีกเลย เขาไปตามหาเธอแต่ก็ไม่เจอเธอ วันหนึ่งจากรุ่นน้องของอ้นเปิดประตูรั้วมาก็มาเจอแพมยืนยิ้มอยู่หน้าประตู เอาแพม มาคนเดียวเหรอ จากแพมมาคนเดียวจ้ะ แพมซื้อของมาฝาก อุ้ยขอบคุณมาก อยู่ๆก็ซื้อมาฝาก จากหาลูกทีมได้หรือยังอ่ะ กำลังพยายามหาอยู่อ่ะ แต่ยังไม่ได้เลย เดี๋ยววันนี้แพมพาไปประชุมนะ เราไม่ว่างเลยอ่ะ มีงานบ้านตั้งหลายอย่างรออยู่ มาแพมช่วยทำ แพมตรงเข้ามาช่วยจักทำงาน แต่เขาก็ยังไม่สบายใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แพมเป็นเมียพี่อ้น จักเกรงใจ ทำไมต้องเกรงใจด้วยล่ะ ก็แพมเป็นเมียพี่อ้นไม่ใช่เหรอ จะบ้าเหรอ แพมไม่ได้เป็นอะไรกับพี่อ้น แพมก็แค่เป็นแม่ข่ายที่ช่วยดูแลเขาเรื่องงานเฉยๆ เอ้าเหรอ ก็เห็นสนิทกัน นึกว่าเป็นผัวเมียกันซะอีก เขาก็เป็นลูกข่าย แพมก็แค่ไปช่วยดูแล อย่างนี้นี่เองอ่ะ เดี๋ยวแพมช่วยงานบ้านเสร็จ จะพาจักรไปประชุมนะ หญิงสาวโน้มน้าวเขาช่วยทำงานบ้านต่างๆ ก็ชวนเขาพูดคุยไปด้วย ที่บ้านทำธุรกิจอะไรเหรอจักร ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ มีแต่ที่นาเอาไว้เลี้ยงหมู เอาที่นามาลงธุรกิจเครือข่ายของเราสิ มันเป็นของพ่อ ก็ขอยืมมาไง ถ้าเอามาลงทุนนะ ต่อไปถ้าจักรวย จักรก็ไม่ต้องทำงานเลยตลอดชีวิต จริงเหรอแพม จริงสิ นี่พี่อ้นน่ะเขาก็เอาที่ดินมาจำนองนะ แล้วก็ไปลงทุน ถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะพี่อ้นน่ะเขาคงไม่ยอมเสียที่ดินหรอกจริงไหม โอ้โห ถึงขนาดเอาที่ดินไปจำนองเลยเหรอ ใช่ คนคิดการใหญ่อย่างพี่อ้นนี่แหละ ที่จะรวยไปในอนาคตข้างหน้า ถ้างั้นเราจะลองไปคุยกับพ่อดู หญิงสาวยิ้มพอใจ หลังพาจักรไปประชุม เธอก็กลับห้องไป เอาเงินใส่ในตู้เซฟได้เป็นร้อยล้านบาท เตรียมจะบินออกไปต่างประเทศทุกเมื่อ เมื่อไหร่ที่ธุรกิจเครือข่ายนี้พัง เธอก็จะได้หนีทัน งานนี้ใครโง่ก็หมดตัวไป คนฉลาดเท่านั้นถึงจะรวย หญิงสาวเปิดคอมพิวเตอร์ค้นหา มันสุ่มบ้านเลขที่หลังหนึ่งมาให้เธอ เหยื่อรายต่อไปของฉัน บ้านหลังนี้เอง หญิงสาวยิ้มอย่างพอใจ อ้นตามหาแพมจนเจอ เงินลงทุนไปก็ไม่ได้คืน พร้อมกันนั้นก็มีข่าวตำรวจบุกทลายแก๊งเครือข่าย ชายหนุ่มตกใจ หาเงินมาหมุนไม่ได้ จึงกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย จากที่กำลังเอาโฉนดที่ดินไปจำนองเห็นเข้า ก็กระโดดลงไปช่วย พอได้คุยกันถึงรู้ว่าอ้นเจออะไรมาบ้าง นี่แกกำลังจะไปไหนไอ้จักร ผมกำลังจะเอาที่ดินไปจำนองครับ อย่าเลย เรากำลังโดนหลอก ผมไปหาแพมที่บ้านแล้ว แต่ว่าข่าวนี้มันดังเข้าซะก่อน ผมก็เลยเดินออกมา ก็มาเจอพี่กระโดดน้ำนี่แหละ ที่แท้แพมมันก็หลอกเรา หลอกทั้งแกแล้วก็ฉัน ใช่พี่ ผมก็คิดว่าการที่เขายอมนอนกับผมนึกว่าเขารักผมซะอีก เขานอนกับแกด้วยเหรอ ใช่พี่ ที่แท้ก็ยอมลงทุนถึงกับเอาตัวเข้าแลก อ้นเจ็บใจมาก เมื่อเปิดดูข่าวอีก จึงเห็นข่าวตำรวจบุกรวบตัวหญิงสาวที่สนามบิน แม้จะเตรียมตัวหนีอย่างไรก็หนีไม่พ้น ขณะออกมาจากสนามบิน มีกระสุนปริศนาจากที่ไหนก็ไม่รู้ เจาะเข้ามาที่ร่างเธอ แพมตายคาที่ ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกระสุนจากคนที่อยู่เบื้องหลังเธอที่ต้องการปิดปากแพมเอาไว้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ